Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย น้ำยาล้างห้องน้ำ Magic Clean Active AIS 5G ครีมเทียมข้นหวานตราพาเลส กิฟฟารีนไฮยา Intensive Whitening Pre Serum
มาแล้วครับ รอบแจ็คพอตของ Hollywood Game Night Thailand มีเงินรางวัลรอคุณอยู่ 100,000 บาทเอาไปให้ได้ เจ้าหนี้ทั้งหลายเตรียมตัวเลยนะครับ <laughs> เขากำลังจะได้เงินแล้ว เขาได้โกตีกับจันจิอยู่ที่นี่แล้ว โกะเข้ามาตื่นเต้นไหมครับ หรือสบายๆ
ก็ ตอนนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นเพราะแรกๆที่เคยมาเป็นรอบนี้จะตื่นเต้น
แต่ตอนนี้
สบาย
คุณวางแผนไว้ว่ายังไงบอกเราหน่อยได้ไหมเราจะได้ติดตามได้ถูก
ก็จะบอกว่าเราสอบถามได้เลยว่าเขาพอจะทราบอะไรบ้างคือกีฬา ถ้าขึ้นเทนนิสมาเนี่ยเราจะบอกว่าไอ้นักกีฬาเทนนิสเขาจะบอกข้าม
อ๋อ
สมมติดาราต่างประเทศเขาไม่ค่อยรู้ดาราต่างประเทศก็จะบอกข้าม
อ๋ออันนี้เขาจะข้ามเลยเขาจะเป็นคนตัดสิน
แต่ทุกอย่างเขาจะข้ามหมดนะไม่มีเลยหรอก
แน่นอนที่สุดนะครับวันนี้ 100,000 บาทไม่น่าจะไปไหน
นั่นอยู่ที่นี่
แต่จันจิก็ช่วยได้
ค่ะ
เคยดูอยู่แล้วรู้ว่าเล่นยังไงตรงนี้
ค่ะ
คุณเสริมเติมแต่งให้ได้ให้เขาตอบให้ได้เต็มชื่อข้างหลังนะครับถ้าเกิดว่ามีชื่อจริงและนามสกุลก็ต้องตอบชื่อจริงและนามสกุล
ครับ
ถ้าชื่อเล่นและชื่อเรียก ก็ต้องให้ครบทั้งหมด
ได้ครับ
ถ้าได้10ชื่อเอาไป 100,000 ถ้าไม่ถึง10ชื่อชื่อละ 2,000 บาทโอเคนะ
โอเคค่ะ
พร้อม
พร้อมครับ
เราเข้ามาเลยครับซุปตาเต็ม10เข้าประจำที่ครับสื่อสารกันแค่คุณ3คนที่เหลืออยู่ห้ามช่วย มันจะมีนาฬิกาที่มุมจอตรงนี้นะครับผมคุณบริหารเวลากันเองถ้าคิดว่ามันควรข้ามก็ข้ามกันไปส่งซิกกันเองแล้วกันนะครับถ้าหมด90วิถือว่าได้แค่ไหนแค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่าแจ็คพอตแตก 100,000 บาทพวกคุณเฮกันไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเดินออกไปข้างนอกสตูแล้วไปปิดรายการของผมเอง พร้อม
ครับ
เริ่ม
ดังที่จีนมากผู้หญิงดังที่จีน
ออมสุชา
โอ้โห
คู่
D2B
D2B
แดนดูดิแดนวรเวทบีกวีบีมกวี
บีมกวี
แฟนเป็นเกาหลี
แฟนเป็นเกาหลีแล้วก็รูปร่างไม่ผอม
น้องมะม่วง
ไม่ผอม
พลอยชิดจันทร์
ผู้ชายไม่ผอมเขาเรียกอะไรคนอะไร
อ้วนลังสิต
ต้องไปซื้อของต่างประเทศเลย
ขายส่ง
แถวดอนเมือง
เจเล้งเหรอ
เจเล้ง
สวัสดีครับผมเป็นแบบว่าแตกกลางสมัยเก่าคู่กับสอนรามที่พิทักษ์เมื่อก่อนนี้ผมพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วนะ
ผ่านค่ะผ่าน
อย่าผ่านนี่ผู้ชายลิ้นจุกปาก
ลิ้นจุกปาก
ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วคนต่อไปเร็ว
ดาราต่างประเทศดาราต่างประเทศ
ข้าม
ข้ามไปแล้ว
ทำมูลนิธิเป็นผู้หญิงดาราสมัยเก่า ผู้หญิง เวลากระโดด
ต่ายเพ็ญพัก ต่าย
มี
สายทาน
ตายสายทานถูกต้อง
อ๋อ เป็นผู้หญิง
I'm a virgin
เป็นผู้หญิง
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามไป
เวลาเราเปิดเนี่ยอะไร
ไฟ
เนี่ยเย็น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 
แอร์พันธิลา
แอร์พันธิลา
ใครวะข้ามข้าม
ข้าม หมดเวลา อ่ะเฮ้ยตั้งใจแล้วทำได้ดีมากมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้ผมพูดเนี่ยผมว่าชัดมากเลยนะ ผมเล่นละครสู้กับตอนน้ำเจ้าจักมาผมว่าผม
บอก
คุณก็บอกคุณโลกใบ
อย่างเงี้ยจะรู้เลย
โอ้พูดนี่ปากอย่างนี้คุณยังไม่เข้าใจเหรอ
ถ้าบอกว่าโลกทั้งใบในคนเดียวรู้ป่ะ
รู้
กำลังคิดอยู่
เต่าสมชายอะ
เต๋าสมชาย
แล้วนี่ไม่ชัดเหรอผมพูดขนาดนี้ ผมพูดขนาดนี้ผมแตกกลางเมื่อก่อนดังคู่กับสอนรามเจ้าจักผมเดิน
ดาวขำมิน ไม่ใช่ เกือบได้ไปแล้วตะกี้นะได้ออมสุชานะบีมกวีนะอ้วนลังสิตนะฮะเจ๊เล้ง สมชายเข็มกลัดไม่ได้นะครับผม เอ็ดชีแรนข้ามไปไม่รู้จักตายสายทานได้ไลกเวอร์จีนมาดอนน่าไม่รู้จักข้ามไป แอร์พันธิลาได้ไปแล้วก็ข้ามไปแล้วก็หมดเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้คุณกลับบ้าน6คำนะครับ 12,000 บาท
ขอโทษทีขอโทษที
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ทำได้ดีมากๆวันนี้ขอบคุณเหล่าซุปตาทุกท่านเลยขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมสมัครเข้ามาปาร์ตี้กับเราแบบนี้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วเราติดตามกันได้นะครับทุกวันอาทิตย์มีนัดกันนะครับ 6:20 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้กด 33 Hollywood Game Night Thailand
ขอขอบคุณยาสีฟันซอลตรีพลาครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริน้ำยาล้างห้องน้ำมาจิคลีนแอคทีฟ กิฟฟารีน New Mitsubishi Xpander Cross เครื่องปรับอากาศ Carrier Inverter สกอตเพียวเร่เทนเบอรี่นมข้นหวานตราพาเลส AIS 5G